อ่าได้ได้ อ่าได้ได้ได้ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ character เราเป็นยังไง
character ครับเป็นหนุ่มคลั่งรัก
อืม
หนุ่มคลั่งรัก
ข้างรัก
อ่าเป้าหมายในชีวิตของของทีมนะครับจะมีอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องงานกับเรื่องความรัก เดี๋ยวเราไปรอดูดีกว่าแบบถ้าพูดเยอะเดี๋ยวมันจะดู spoil อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักเป็นพ่อหนุ่มแบบวันๆไม่ทำอะไร ไปหาแต่เขา
อ่า
แล้วตัวต่อล่ะ
<laughs> ตัวตัวอาเนลใช่ไหมตัวเนลเองก็เป็นคนที่ต้องสวยอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าทำอะไรก็ต้องสวยต้องเชิดใช่คือถ้าเป็นศัพท์สมัยนี้ก็คือเป็นเป็นตัวแม่อ่ะเออเขาต้องเขาต้องสวยตัวมัม
จริงปะ ตัวมัมตัวให้นมบุตร
เขาต้องสวยต้องเชิดอยู่ตลอดเวลาก็เนลเขาก็จะแบบ ก่อนหน้านี้ที่จะเจอฮิมเขาก็เจอแบบเรื่องราวความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอมาเจอคนนี้ก็ต้องแบบ
อืม
นิดนึงเออกว่าจะให้ผ่านเข้ามาได้ก็ต้องมีแบบ
ยังไง อืม อ่ามี challenge
หลายอย่างใช่ต้องพิสูจน์ตัวเองหน่อย
อืม ครับ
อย่างเดียวคือเรื่องซีรีส์วายเรื่องแรกของเราไหม
ไม่ครับดูไปเล่นมาสองเรื่อง แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเป็นบทนำเรื่องแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างแบบอยู่ๆแบบกระโดดมาเลยบทนำสองเรื่องเองอะไรเงี้ย
หรือว่ามันไม่ก็เป็นแบบเป็นช่วงเวลาสะสมประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ได้โอกาสจากผู้จัดก็คือพี่วายุแล้วก็ผู้กำกับพี่พี่ก้าครับก็ต้องขอบคุณที่แบบว่าเห็นว่าแบบสามารถที่จะแบบ เห็น ฮะ
มองกล้องมอง
อ๋อครับก็แบบขอบคุณที่เห็นความสามารถแล้วก็เห็นว่าเราเอ้ยสามารถที่จะทำได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันการที่จะมาเป็นบทนำเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องทำการบ้านหนักกว่า คนอื่นแล้วก็เหมือนแบบต้องต้องแบกรับอะไรหลายอย่างเนาะครับดูก็รู้สึกว่าดีใจที่เขาเห็นแล้วก็ เลือกเราที่เป็นอ่าบทนำเรื่องนี้ครับ
ต่อก็เป็นเรื่องแรกของเรา
ใช่ต่อเป็นเรื่องแรกเลยครับ <laughs> แล้วก็ตื่นเต้นมากที่แบบว่าตอนแรกก็ไม่คาดคิดแหละว่าตัวเองจะได้ใช่พอ
ครับ
ที่กล้าเขาแบบติดต่อมาเอ้ยว่าได้นะเลยเป็นบทได้เป็นตัวหลักด้วยจริงๆเราไป cast อะเราไม่ได้เลือกตัวหลักจะไป cast ใช่ไหมเออแล้วก็แบบ ตื่นเต้นแต่ว่าก็ขอบคุณขอบคุณพี่กล้ากับพี่ยุมากกว่าที่ให้โอกาสแล้วก็
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องแรกแล้วก็ได้โอกาสที่แบบว่าพิสูจน์ตัวเองว่าเราก็สามารถที่จะเล่นได้นะถึงว่าไม่เคยผ่านการแสดงหรือว่าไม่ได้เรียนการด้านการแสดงมาก่อนใช่
อืม
ก็อยากพิสูจน์ให้ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผม
ตื่นเต้นเหรอ่ะ
<laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ่ะ
จริงๆพอมาเล่นด้วยกันแล้วมันต้องคุยกันยังไงบ้างเป็น partner กันมันต้องยังไง
ก็คุยกันในเรื่องแบบว่าเออแบบเราจะไปในทางไหนแบบเรื่องส่วนตัว หรือว่าแบบน้องชอบแบบไหนเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยคุยกันแบบ ในหลายๆมุมเพราะว่าบางทีแบบการที่เล่นด้วยกันมันจะต้องแบบคลิกกันมันจะต้องจูนอินกันในหลายๆมุมเนาะแบบเราก็ต้องคุยกันเยอะขึ้นแล้วก็แบบ
ครับ
เหมือน เรียกว่าไง
ก็ก็มีอะไรก็คุยกันตรงๆมากกว่าว่าแบบเออแต่ละคนแบบว่า
อ่าอ่าใช่ใช่
เน้นความจริงใจพูดพูดกันว่าแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็เลยแบบเข้ากันได้
อืมอืม ใช่
จริงๆพอเรารู้เวิร์กช็อปเราไหมรู้ไหมว่าแต่ละคนชอบอะไร
ใช่ครับ
อ่ะสักหนึ่งข้อนึกมา
ชอบอะไรไหม
หมายถึงว่ารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงหรืออะไร
อ๋อเป็นคนยังไงชอบอะไรเหรอ
อ่า อืม รู้ว่าต่อชอบกินข้าวมันไก่
<laughs>
หรือว่าตรงนั้นมันแค่ข้าวมันไก่
ถ้าผิดอ่ะถ้าผิดจะแบบว่า <laughs> อ่า
ไม่รู้ก็ รู้สึกว่าแบบครั้งแรกไปกินข้าวด้วยกันแล้วแบบ
อ่าฮะ
ต่อพาไปกินข้าวมันไก่ผมก็เลยคิดว่าเออน่าจะชอบข้าวมันไก่
ไม่คิดว่าเป็นเมนูซึ่งคิดของเขาเหรอ
<laughs>
ก็ผมก็ถามต่อว่ากินบ่อยไหมก็บอกว่าก็ ทุกครั้งที่มาก็กินข้าวมันไก่อะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าคงชอบแหละ
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งร้านนั้นก็คือร้านข้าวมันไก่
ใช่
มันก็ต้องมีแต่ข้าวมันไก่
ใช่ <laughs> ก่อนพี่ดิวเหรอ
อะไรที่ชอบอะไร
พี่ดิวช่วงนี้น่าจะแบบชอบเข้าฟิตเนสมั้ง <laughs> เห็นแบบว่าเขาอัพ
อ๋อ
story แล้วก็เห็นล่าสุด
อ่าอ่า
เขาอัพหุ่นในทวิตเตอร์ด้วยอืม
เออเออไม่พูดถึงไม่พูดถึงไม่พูดถึง
อ่า
ไม่ก็รู้สึกว่าเราเรื่องนี้เราเราเราอยากทำการบ้านให้เยอะขึ้นเนาะด้วย
<laughs> อ่าฮะ
ภาพปกของ
อืม
นิยายมันเห็นชัดมากว่าแบบคนนี้จะต้องแบบเป็นคนที่
อืม
body
masculine mas masculine มากๆแล้วมีความเป็น
อ่า
มีความเป็นผู้ชายจ๋าอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องพัฒนาให้ได้ทั้งเรื่องของบทแล้วก็เรื่องของรูปร่างหรืออะไรหลายๆอย่างให้ใกล้เคียงมากที่สุดเลย
เราเตรียมตัวเตรียมใจมากแค่ไหนที่ต้องโชว์ body เพราะว่าเออะเพราะว่าผู้จัดก็คือเออะร้อน
อย่าถอด
พอ
เอาจริงๆตัวตนจริงๆก็ไม่ได้ชอบถอดเสื้ออะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าอยู่ในบทบาทนั้นแล้วผู้กำกับแล้วก็ทุกคนเห็นว่ามันจะต้องเป็นภาพแบบนั้นเราก็ทำได้ในบทบาทของตัวละครไม่ได้ติดอะไร
อย่างนี้ผู้กำกับบอกไหมว่าอยากให้ดูหุ่นประมาณไหนเพื่อที่ออกมาสวยคร่าวๆ
มีมี reference มาเลย
อ่ะ reference คือ
มี reference มาก็คือ เป็นลักษณะของนักกีฬา
<laughs> อ่าฮะ
อ่า
ที่มีความแบบมีไหล่กว้างแล้วก็แบบหน้าท้องชัดอะไรเงี้ยครับ
อ่า ก็คืออย่างนี้เหรอวี
lean แบบหุ่น lean เลย lean ครับเป็น V ใช่ใช่
วีเหรอ ลีเลย เออแล้วเราตั้งวินัยเราแค่ไหนว่าเรามีความพร้อม
ก็เอาจริงๆตอนแรกก็คือเครียดมากเครียดโดยการที่แบบเรากิน clean ตลอดเลยแต่ว่ารู้สึกว่ามันมันเครียดเกินไปร่างกายเราเครียดเกินไปเลยกลับมากินปกติแต่ว่าออกกำลังกายให้มากขึ้นแล้วก็อ่าเน้นวิธีของเราแบบว่าไป ไอ เอฟ บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็อ่ากินให้มันแบบมีความสุขมากขึ้นก็โอเคแบบว่าไม่ได้เครียดแล้วก็เป็นไปในทางที่ดี
อย่างหน้าปกว่าแซบแล้ว ในเนื้อหาเรื่อง เอ็น ซี เรื่องฉาก love scene
แซ่บกว่าเนาะ
อ่ะ เราเตรียม
ในในนิยายแซ่บใช่ไหม
อ่า
ในซีรีส์คือแซ่บ
แซ่บกว่า
คือพอเราอ่านแล้วเราเราเห็นภาพเราไหม
เห็นภาพเรา
อ่านนิยายแล้วเห็นภาพเรา
เห็นภาพตัวละคร
อ่ะว่าเราต้องทำให้ได้อย่างในนิยาย
ก็ต้องได้
เออ
ครับ
มันมีกังวลตรงไหนบ้างมันมีกังวลตรงไหนบ้างพอเวิร์กช็อปกันแล้วอ่ะ
กังวลตรงที่อ่า คนที่อ่านนิยายมาก่อนอาจจะคาดหวังกับสิ่งนี้อะไรเงี้ยครับ กลัวว่าจะทำได้ไม่เป็นตามที่เขาหวัง แต่ว่าดิวรู้สึกว่าดิวทำใน part ของดิวเต็มที่แล้วก็อยากให้คนดูได้เห็นอะไรที่มันแปลกใหม่จากตัวบทแล้วก็ตัว character ของดิวที่มันมีแบบผสมกันอยู่ ว่ามันจะแบบน่ารักแบบแบบแบบของเราอะไรเงี้ยมากกว่า
อืมรุนแรงระดับไหนถ้าให้อ่านแล้ว
รุนแรงเหรอ
เออพอ work workshop เราต้องรู้สึกว่ามันมันถึงขั้นไหนพอคุยกันอ่ะ
ไม่รุนแรงนะเออดิวไม่รุนแรงดิวรู้สึกว่ามีความมันมีความเป็นเป็นมนุษย์ทั่วไปอ่ะ
<laughs> อ่า
มีความเป็นคนว่าแบบคนเราแบบรู้สึกชอบคนนี้
อืม
ก็แบบไปมี one night stand กับเขา มันเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ว่าแค่เราไม่ได้เห็นเขาออกมาพูดในมุมนี้กันมากกว่า
เราเตรียมพร้อมยังไงบ้างจาก
ก็จริงๆก็แอบคุยกับพี่ดิวก่อนที่จะไปเล่นฉาก
อืม
NC ว่าเราได้ระดับนี้นะได้แค่ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่พอไปเล่นจริงๆมันก็อาจจะมีเกินไป
อืม
เลยเถิดเหรอ
บ้างเกินไปบ้าง <laughs> นิดนึงแต่ว่า
เลยเถิด
เลยเถิดมุมกล้อง
อย่างตอนแรกอย่างตอนแรกระดับไหนที่เรารู้สึกว่าตั้งไว้พี่ดิวขอแค่นี้
<laughs> อ่าก็
อืม
<laughs> อ๋อไม่บอกดีกว่าต้องรอดูต้องรอดูดีกว่า
รอดูรอดู รอดูดีกว่า
อ่ะพอ
แต่ก็แซบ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 มาก
แล้วพอไปเล่นก็คือตาม feel ไปเลย
ใช่ใช่ก็
ใช่ลอง feel ไปเลย
ก็พี่ก้าก็จะบีฟประมาณหนึ่งว่าอยากได้แบบนี้นะ แล้วเราก็
ใช่
create กัน แล้วก็
พี่กล้าคิดว่าอะไรพี่กล้าอยากได้แบบไหนตอนแรกที่บอก
ก็เขาอยากได้ความ real แล้วก็
ก็ลื่นไหลกันไปเลย
องศาประมาณนี้นะ อะไรอย่างนี้แล้วเราก็อ่าทำ
ก็จริงๆฉาก love scene อะ
<laughs> ตอบยากจัง
<laughs> ฉาก love scene ของเราอะถ่ายน้อย take กว่าที่แบบว่าฉากที่มันที่อันนี้ด้วยซ้ำ
อ่าใช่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 
น้อยเทกว่า
ใช่
อ่าคือเอามัน take เดียวนะ
อ่าฮะ
ก็คือลื่นไหล
take เดียวแต่ว่าแค่หลาย cut
อ๋อหลายมุม
อ่าเออมัน
หลายมุม
ก็คือเรามืออาชีพมือโปรตรงนี้
อย่าเรียกว่ามืออาชีพมือโปรเลยแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราเต็มที่ในครั้งนั้นแล้วพอมันเต็มแล้วเขาโอเคแล้วก็คือผ่านเลย ใช่
ก็ไม่เก่งกันแล้ว
ครั้งแรกก็เก่งอยู่นะ
ครั้งต่อไปก็คือลื่นไหลได้เลย
ต้องรอดู
ลองรอดูอ่ะ
อ่ะคือเมื่อไหร่ครับ
พฤศจิกาครับพฤศจิกาโอ้ยตอบไม่ถูกนะ
<laughs> พฤศจิกายนนี้ครับ <laughs>
ให้สองคนฝากเนื้อฝากตัว
อ่า ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ซีรีส์เรื่องยอมเป็นของฮิมนะครับดิวกับต่อก็เต็มที่กันมาก ๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนอ่ารอติดตามก็รอ trailer อ่าไม่ใช่ trailer ดิ
ไพลอต
pilot pilot ปล่อยวันนี้ตอนเย็นนะฮะ แต่ว่าเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปรออัปเดตใน Y Entertainment ครับผม
ครับส่วนตัวต่อนะครับต่อก็อ่าจริงๆนักแสดงเรื่องนี้คือเป็นหน้าหน้าใหม่แทบทุกคนเลยทุกคนก็คือตั้งใจในการเวิร์กช็อปแล้วก็ในการแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนคือก็คือตั้งใจทำเรื่องนี้ให้ออกมาดีที่สุดก็คืออยากฝากทุกคนให้ติดตามชมพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อืม